สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกทุกท่านเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ชาวราศีกรกฎ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีกรกฎนะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง ขอพลังงานชาวราศีกรกฎค่ะ กำลังเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีกรกฎ ขอ energy ของคุณ Nine of Cups นี่คือคุณเลยนะคะ สัญญาณของธาตุน้ำเก้าถ้วย ความสุขความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองนะคะ เชื่อว่าความสุขเกิดขึ้นที่คุณ ความสุขความสมบูรณ์แบบในตัวเองที่มี ถึงแม้ว่าจะขาดหนึ่งถ้วยคือการแต่งงานสร้างครอบครัว แต่คุณเป็นคนโสดที่มีความสุขมากๆในตอนนี้ มีเงินมีทอง มีทุกอย่างพร้อมทุกด้านเลย และถ้าคุณยังไม่มีนะชาวราศีกรกฎคุณกำลังจะมี คุณต้องเชื่อว่าคุณกำลังจะมี หีบเงินหีบทองทรัพย์สมบัติความสุขจริงๆที่เลี้ยงตัวเอง support ตัวเองดูแลตัวเองก้าวไปสู่ความสำเร็จอีก ครั้งหนึ่งของชีวิต แล้วก็กำลังที่จะมีอะไรบางสิ่งเพิ่มขึ้น ในชีวิต เรื่อยๆไป เพราะว่าอย่าลืมว่าอนาคต มันมีการเดินทางเส้นทางของชีวิต มันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ สักวันหนึ่งคุณอาจจะอยากที่จะลงทุนหรือว่าเก็บสะสมอะไรเพิ่มนะคะ หรือว่าอยากจะที่จะต่อยอดในเรื่องของอะไร เรียกได้ว่า สิ่งที่คุณมีตอนนี้ทั้งความรู้ความสามารถเอกลักษณ์ในตัวตนของคุณก็กำลังทำให้คุณได้ ได้เปรียบนะคะ หลายๆสิ่งหลายอย่างเพื่อที่จะได้ต่อยอดไปสู่สิ่งนั้น ลงทุนในสิ่งนั้น เริ่มต้นในสิ่งนั้น หาความท้าทายให้กับตัวเอง สร้าง passion ให้กับตัวเอง สวยงามมากๆ นี่คือความอุดมสมบูรณ์ในตัวตนของคุณและเสน่ห์และเอกลักษณ์ของคุณ ชาวราศีกรกฎ เชื่อใน intuition ของคุณ แปดเหรียญนะคะ ความตั้งใจ การเรียน การโฟกัส การความอดทน เรียกได้ว่าคุณจะร่ำรวย คุณจะประสบความสำเร็จ มีเงินทองใช้ล้น ล้นขนาดนี้นะคะ มีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้ เกิดจากการขยันขันแข็งจริงๆ สร้างเนื้อสร้างตัว โฟกัสเงิน เงิน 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 เงินนะคะ ต้องเงินเท่านั้น ต้องเงินเท่านั้น มีเงินที่จะได้สุขสบาย ไม่มี ไม่หมด ไม่ ไม่ห่วงอะไรนะคะ เพราะฉะนั้น แปดเหรียญคือสัญญาณแห่งความ ตั้งใจ อดทน โฟกัส ให้ได้ ที่จะมีเงินก้อนให้ได้ ที่จะมี ทรัพย์สินอสังหา มีบ้าน มีรถ ปลดหนี้ปลดสินนะคะ มันเหมือนกับว่า สิ่งที่คุณรอมันคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำยังไงดีนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จะเป็นไปยังไงดี ทำงานหนักขยันทำเดิมๆซ้ำๆในทุกๆวัน จนเกิดความมั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้น ตอนนี้อาจจะอุดมสมบูรณ์มีความสุขในตัวเองละ แต่ใน step ต่อไปคุณจะได้มั่งคั่งขึ้น ร่ำรวยมากขึ้น ในระดับคุณวุฒิวัยวุฒิหรือว่าการเติบโตอีกอนาคตที่ไกลออกไป ใครจะรู้นะคะ ว่าความฝันของคุณจะกลายเป็นจริง แต่คุณเชื่อ เชื่อในสัญชาตญาณของตัวคุณเอง The Emperor ว้าว คุณยิ่งใหญ่มาก คุณ คุณเกิดมายิ่งใหญ่มากๆ คุณ เชื่อใน Higher Self ของคุณ เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ คุณ กำลัง ที่จะได้ เป็นผู้นำ จะได้ทำในสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณเสาะแสวงหา อันนี้คือความรู้ความสามารถใช่ไหมคะ การเรียนรู้การศึกษาหาข้อมูล การทำเดิมๆซ้ำๆ ไม่ว่าคุณกำลังโฟกัสในเรื่องของอะไร สิ่งที่คุณจะได้คือตำแหน่งงานใหม่ คุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงขึ้น มีความรับผิดชอบที่มากขึ้น เป็นจักรพรรดิ คุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงนะคะ ด้วยประสบการณ์ ด้วยความสามารถ ด้วยความรู้ ด้วย ด้วยการศึกษา ของตัวเองนะ เพราะว่าคุณมุ่งมั่นและตั้งใจ ตอนนี้แม้อายุยังน้อยหรือว่าอายุเข้าสู่วัยกลางคนนะคะ ไม่ว่าจะคุณจะอายุไหนวัยไหน ก็เรียกว่าการเรียนรู้ การทำเดิมๆ การโฟกัสในสิ่งสิ่งนั้น ตั้งใจในสิ่งสิ่งนั้น เราจะเห็นจุดบอดในสิ่งนั้น เห็นปัญหาในสิ่งสิ่งนั้น และทำให้คุณเชี่ยวชาญ มากขึ้น เป็นคนที่มีคุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงมากขึ้น และเป็นผู้นำประสบความสำเร็จเป็นจักรพรรดิมากขึ้นเลยทีเดียวนะคะ นี่คือสัญญาณของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่นะคะ คุณวุฒิวัยวุฒิตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโตนะคะ การเสาะแสวงหาความสำเร็จการลงทุนการต่อยอดในเรื่องของการเงินด้วย นิ่งไว้ ใจแข็งไว้นะ ใจเย็นๆไว้นะคะ ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้ มันอาจจะมีอารมณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่พาเรา หลุดทางไปนะคะ ดึงสติ ดึงความรู้สึกเรากลับมาให้อยู่ที่เดิมนะคะ The Emperor คือการคือความพร้อมทั้งคุณวุฒิวัยวุฒิทั้งอารมณ์ ทั้ง มันสื่อในเรื่องของ การที่แบบคุณรู้ว่าว่าคุณจะต้องนิ่งไว้ก่อนใจเย็นไว้ก่อน คุณรู้ว่าคุณจะต้อง ต้องทำสิ่งนี้ต้องสิ่งนี้ต้องมาก่อน สิ่งนี้ต้องมาทีหลังนะคะ แบบนั้น ชาวราศีกรกฎ King of Cups นี่คือ Intuition ของคุณ ความลึกซึ้งของคุณทำให้คุณประสบความสำเร็จ เพราะว่าคุณเข้าใจ อารมณ์ในตัวเอง ถ้า คือกำลังสื่อในเรื่องของการเข้าใจอารมณ์ของตัวเอง เข้าใจความสำคัญในตัวตนของคุณนะคะ ความที่ เป็นตัวตนของคุณ การที่คุณเคารพตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง จงรักภักดีกับตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวตนของตัวคุณเอง คุณจะเข้าใจธรรมชาติ เข้าใจความเป็นตัวตนของคุณ ทำให้คุณได้เข้าใจความเป็นธรรมชาติ รอบด้าน และทำให้คุณได้เข้าใจ บริวารนะคะ องค์กรหรือความสำเร็จที่ออกมาจาก intuition ของคุณ ออกจากมาออกมาจากความคิด ความคิดสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆของคุณ เพราะว่าคุณรู้คุณ คุณจะทำอะไร นี่คือสัญญาณของธาตุน้ำที่มีความขับเคลื่อนเคลื่อนไหวด้วยพลังงานของศิลปินนะ ศิลปะศิลปินนั่นเอง อารมณ์ความรู้สึกของคุณ ที่ลึกซึ้งและดื่มที่ ดื่มด่ำมากๆภายในตัวตนของคุณ ทำให้คุณได้ตัดสินใจอย่างมีความสุข ทำให้คุณขับเคลื่อนออกไปจากสิ่งอะไรที่มัน มันขุดข้องหมองใจนะคะ Knight of Cups เกิดขึ้น เดินตามความฝันของคุณ สิ่งที่คุณมี เชื่อว่าความรัก ของคุณ คุณได้เจอใครที่เขามีความพร้อมทั้งคุณวุฒิวัยวุฒิที่เข้ามาเป็นความรักคนรัก ได้เจอใครที่เขามีเสน่ห์ friendly มากๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่า คุณมีความฝันในความรักอย่างไร ขอให้เดินตามความฝันในความรัก แต่ไม่วิ่งตามหานะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้เจอความรักที่มีคุณค่ามากๆ เพราะเขาจะสามารถดูแล support คุณได้ทั้งชีวิตเลยทีเดียว ชาวราศีกรกฎสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น The Hangman ใจเย็นๆนะคะ เชื่อว่าบางสิ่งกำลังทำให้คุณได้ตกผลึกกับความคิดการตัดสินใจ แล้วก็การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลง แม้ว่าวันนี้จะทำงานอย่างหนักตั้งใจอย่างหนักมากๆเลย แต่มันคือ มันคือประสบการณ์แล้วก็การเรียนรู้ในปัจจุบันเพื่อซึมซับความสุขณปัจจุบันไปจนถึง ไปจนถึงความสำเร็จที่จะดื่มด่ำกับมันจริงๆ เพราะมันคือ เพราะมันคือความภาคภูมิใจในจุดนั้น แต่ในตอนนี้ที่โฟกัสตอนนี้คือ ความสุขด้วย งานด้วย ภาระหน้าที่ด้วย ความรับผิดชอบด้วย หลายสิ่งหลายอย่าง เพราะฉะนั้นเชื่อว่า ถ้าไม่มีความสุขในตอนนี้เวลานี้ มันก็จะเหมือนขาดอะไรไปในชีวิต เพราะนั้นเชื่อว่า คุณกำลังเปลี่ยน energy ของตัวคุณเองให้เข้าสู่การ balance การตกผลึกกับอะไรบางอย่าง ในชีวิต หยุดคิด อะไรก่อนที่จะตัดสินใจนะคะ ตระหนักอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ดี Three of Swords สามดาบ อุปสรรค อย่างที่บอกว่า The Hangman เกิดขึ้น ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณจะ กำลังลังเลกับอะไรอยู่ อะไรอยู่ ยังตกผลึกไม่ได้ ยังตัดสินใจไม่ได้ ชะลอ ชะลอการตัดสินใจ ชะลอการวางแผนการคิดสิ่งในสิ่งสิ่งนั้น เชื่อว่า คุณรู้ว่าอะไรถึงเวลาและอะไรยังไม่ถึงเวลา และถ้า ถ้าจะต้อง จัดการเชื่อว่าอะไรบางอย่างภายในของคุณกำลังทำให้คุณได้ ได้เข้าใจตัวเองนะ วันนี้ต้องทำแบบนี้นะ วันนี้ต้องเริ่มต้นสิ่งนี้นะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกาย ความคิด การเดินทาง การวางแผนนะคะ อุปสรรคที่กำลังจะเกิดขึ้น การคิดวิตกกังวล ความเครียดอะไรบางอย่างเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าอายุมากขึ้น ก็จะต้องออกกำลังกาย ค่อยๆที่จะขยับตัวนะคะ ไม่อยู่กับที่นานๆแบบนี้ Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญ ค่อยๆคิดนะคะ คิดประมวลผลก่อนตัดสินใจก่อนที่จะทำอะไร อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่ายๆนะคะ เพราะว่าคุณกำลังปลูกร่างสร้างความสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเอง Three of Wands สามไม้เท้า จงมีความหวัง ไม่วิ่งตามจนเหนื่อยนะคะ ถ้าความฝันคือการวิ่งตามจนเหนื่อย แต่แต่ออกไปตามหาความฝันโดยที่ไม่วิ่งตามได้ไหมนะคะ เพราะว่าเชื่อใน intuition ของคุณที่คุณกำลังประสบความสำเร็จและฝึกฝน ฝึกฝนตัวเอง ฝึกฝนความรู้ความสามารถเพื่อตำแหน่งหน้าที่การงานเพื่อเสริมธุรกิจเพื่อต่อยอดธุรกิจนั่นเอง นั่นคือสิ่งที่สำคัญมากๆในชีวิต มีความหวัง มีความฝัน แล้วลงมือทำให้ได้นะคะ Ten of Cups เกิดขึ้นนะ แล้วจะเกิดความสำเร็จ เกิดความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น คำว่าครอบครัว คำว่า ความสุขจริงๆ การดื่มด่ำความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นจริงๆ นี่คือ Surprise The Sun แล้วก็ The World ปิดท้ายด้วยไพ่ Major Arcana ออกมาหาคุณนะคะ สามใบเลยทีเดียว เพราะว่า The Emperor เกิดขึ้น The World แล้วก็ The Sun ชีวิตของคุณกำลังสดใสและเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่คาดคิดที่กำลังจะเกิดขึ้น หน้าที่การงานตำแหน่ง การเฉลิมฉลอง เซอร์ไพรส์ big surprise ครั้งใหญ่ที่คุณคาดไม่ถึง การโยกย้ายไปสู่ความสำเร็จความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในชีวิตความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตความมั่งคั่งร่ำรวยที่กำลังจะเกิดขึ้น Three of Cups เกิดขึ้น ว้าว อ่ะ Three of Cups เกิดขึ้นนะคะ Six of Pentacles เกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตและก็ไลฟ์สไตล์ การเป็นผู้ให้ การเปลี่ยนแปลง Page of Wands คุณกำลังได้พบเจอข่าวดีมากๆที่จะเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณในเรื่องของงาน คนรักคู่รัก การโยกย้ายการเดินทาง ชีวิตอิสรภาพที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ความสนุกสนานที่คุณไม่เคยได้เจอ สิ่งใหม่ๆที่คุณไม่เคยได้เจอ สิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาท้าทายคุณให้คุณได้ไขว่คว้าโอกาสนั้น และนี่คือความสำเร็จเซอร์ไพรส์ที่กำลังพุ่งทะยานเข้ามาหาคุณอย่างไม่น่าเชื่อ มันจะรวดเร็วมากๆเลย เชื่อในตัวตนของคุณนะคะ การเดินทางไกล การเดินทางต่างประเทศ จะเข้ามาหาคุณ การได้ต่อยอดตัวเองไปสู่ความสำเร็จครั้งใหญ่ที่คุณ ที่คุณอยากที่จะสัมผัสมากๆเลย อยู่ๆก็มีโอกาสใหญ่เข้ามาหาคุณ อยู่ๆก็มีสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาหาคุณ อยากให้คุณได้ท้าทายความสามารถของคุณนะคะ อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่ายนะ เพราะว่าสื่อในเรื่องของการเสาะแสวงหาการเรียนรู้ความสามารถความสามารถในตัวตนของคุณเอง จะทำให้คุณได้ไต่เต้าไปสู่ในสิ่งสิ่งนั้น ใครที่เข้ามาในโลกออนไลน์ออฟไลน์ ไม่เชื่อใจ อะไรยังไงเอะใจไว้ก่อน Success นี่คือความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นที่คุณ It's up to you อยู่ที่คุณตัดสินใจ Within the next few months อีกไม่กี่เดือนข้างหน้า มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย หรือการตัดสินใจเกิดขึ้นกับคุณหรือเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ของ The Sun และ The World สู่อิสรภาพเกิดขึ้นกับคุณ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ